มาเร็วเร็วมาเร็วเร็ว เร็วเร็วแม่ร้อนแม่ร้อน แม่ร้อนแดดจังเลย อ้าวรถเบรกไม่อยู่อ่ะเป็นไรวะ โอ้โห มากันเป็นแถวเป็นแนวเลยบ้านทีนี้ เด้อ มากันเป็นแถวเป็นแนวเลย อืม นายมากันเต็มเลยเนี่ยรถนะระวังรถนะ ดูรถด้วย ทำหั่นดูรถกัน ทำหั่นดูรถกัน โอ้ ลิ้นดำหิวยัง ลิ้นดำ ลิ้นดำหิวข้าวยัง ไอ้อ้วนไป ไปเลย อ้วนไปเลย อ้าว อ้วนอ้าวไปเลย วิ่ง วิ่งแนวเลย อ่ะไอ้เขี้ยวอ้าว นี่ลิ้นดำมานี่ นี่ นะเขี้ยวอ่ะ เขี้ยวอ่ะ แกะเป็นไหมล่ะ แกะไม่เป็นอีก มันอย่างเงี้ยนะดูไอ้นวลมันไป ลิบลับแล้วนั่น กินก็ไม่เป็นนะไม่แกะเอาละลูกเขาก็เอากันไปแล้วของใครของมันแล้วเนี่ย หืม แกะไม่เป็นทำไงเนี่ย แกะให้ตลอด อ่ะมานี่เดี๋ยวลิ้นดำแย่งอีก แกะข้าวก็ไม่เป็น กินก็ต้องแกะให้ หนูกินข้าวอย่าไปแย่งมัน แน่ แม่บอกว่าอย่าแย่งน้อง ลิ้นดำเนี่ยมานี่เขี้ยวมานี่เขี้ยวมานี่ เขี้ยวมานี่มา มากินข้าวลิ้นดำนี่เลย ไอ้นู่นไปแย่งมันทำไมล่ะให้มันกินมั่ง แบ่งกันสิลูกแบ่งกัน แน่ แบ่งกันแบ่งกัน แม่ไปแล้ว แม่จะไปแล้วเนี่ยรถมาเขี้ยวระวังรถนะเขี้ยวนะ ซื้อซากว่าเข้าเลยเขี้ยวอ่ะ เขี้ยวรถมาเห็นไหมลูกเออตูดหลบ จากหั่นตูดหลบ ระวังรถนะรถเยอะเยอะ